จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง
หมออลัน ช่วยอธิบายเรื่องบาดแตกพวกนี้หน่อย ว่ามันมาได้ยังไง แล้วคนที่มาฝังมันไว้เนี่ย มันต้องการอะไร
บาตรแตกเนี่ยเป็นวิชามนต์ดำที่น่ากลัวมากในการทำของทำคุณไสยใส่กัน บาตรเป็นสิ่งที่พระภิกษุใช้บิณฑบาตอาหารเพื่อดำรงชีพในการเป็นบรรพชิต จึงถือว่าเป็นของสูงไม่เหมาะที่จะเอามาเก็บไว้ตามบ้านเรือน แต่ถ้าบาตรนั้นเกิดแตกขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความอดอยากกลายเป็นของอัปมงคล ถ้าบาตรเกิดแตกขึ้นมาพระสงฆ์ก็จะนำบาตรแตกเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ที่มิดชิด เพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่มีศีลธรรม คนที่มีจิตใจไม่ดีจ้องทำร้ายคนอื่น แต่ที่สำคัญนะ บาตรทั้งหมดที่เราเจอในวันนี้เนี่ย ได้มีการลงอาคมไว้ทั้งหมดเลย
บาทลงอาคม มันคือยังไงล่ะครับ
บาตรแตกเนี่ย เดิมทีถ้าเอาไปฝังไว้ที่ดินตรงไหนเนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย ก็จะชิบหายล่มจม ทำมาค้าไม่ขึ้น ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาอยู่ตลอดเวลา หนักเข้าไปอีกถ้าบาตรแตกอันนั้นเนี่ยได้มีการลงชื่อของเป้าหมายของเขาลงไป เสริมเข้าไปด้วยอาคมเข้าไปอีก มันก็ทำให้หมอผีคนนั้นสามารถส่งผีมาเข้าสิงคนนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่สามารถคุ้มครองเขาได้ และเนี่ย บาตรแตกทุกอันที่เราเจอในวันนี้ ก็มีการลงอาคมของเขมรไว้หมดเลย
นั่นก็หมายความว่า มีคนเอาพวกนี้มาฝังไว้ เพื่อให้ผีมาเข้าสิงพ่อกับแม่ เราทำร้ายจนตายเหรอคะ
แล้ว พี่อรันจะทำยังไงกับไอ้บาดแตกพวกเนี้ย
ก็ เดี๋ยวคืนนี้พี่ก็จะทำพิธีส่งของพวกเนี้ยกลับไปให้คนที่มันส่งมาให้เราไง
หมอบอกได้ไหม ว่าใครเป็นคนทำต้องเป็นในเสียอำนาจแน่ๆ ใช่ไหม หมอบอกผมดิว่าใช่ไหม
ถ้าพี่บอกตีเนี่ย ตีจะไปทำอะไรเขา
ผมก็จะไปฆ่ามันไง
ตี ถึงตีฆ่าเขาตายเนี่ย พ่อแม่ตีก็ไม่ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาหรอกนะ หนักไปกว่าเดิมอีก กรรมที่ตีไปฆ่าเขา สุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาเล่นงานตัวตีเอง ไม่ว่าจากทางกฎหมายบ้านเมือง หรือจากทางกฎแห่งกรรมก็ตาม
ผมนึกมาตั้งนานแล้ว ว่าพวกมันน่ะ เป็นคนที่ฆ่าป๊ากับม้า แต่ผมแค่ไม่รู้ ว่ามันใช้วิธีไหน จนมาวันเนี้ยผมถึงได้รู้ มันคิดว่ากฎหมาย เล่นงานอะไรมันไม่ได้ แต่ผมอ่ะไม่ปล่อยให้มันลอยนวลไปได้ง่ายแน่
ถึงวันนี้นะกฎหมายบ้านเมืองอาจจะยังทำอะไรเขาไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงเขาก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น เชื่อพี่สิ
เฮียตีใจเย็นๆนะ อย่างนี้เราไปแจ้งความกับตำรวจก่อนได้ไหมคะ
แกจะบ้าอะไรไป ใครมันจะไปเชื่อเรื่องพวกนี้วะ หลักฐานอะไรสักอย่างก็ไม่มี
นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าเราไปแจ้งความนะ ตำรวจได้หาว่าเราบ้ากันหมดแน่
ตอนนี้นะ ไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ยมันน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าเราเจอของพวกนี้แล้ว พี่ว่างานนี้มันไม่ยอมแน่
แล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะคะ
เฮ้ย ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพี่เนี่ยไปทำพิธีพรมน้ำมนต์รอบๆบ้านให้ จะได้ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายไงนะ สบายใจได้
เชิญ
ขออนุญาตครับ
เชิญนั่ง คุณรู้ไหมเรื่องที่ห้องชันสูตรศพเมื่อคืนนี้
ครับผมเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ครับ
เรื่องมันเป็นมายังไงทำไมศพของนายชัยถึงฟื้นขึ้นมาได้ สารวัตรรู้ไหมว่าหมอประเสริฐกับผู้ช่วยของเขาช็อกจนจับไข้หัวโกนเลย
โอ้โหถึงขนาดจับไข้หัวโกรธเลยเหรอครับ
ก็ใช่นะสิตอนนี้ยังนอนซมอยู่เลย
เรื่องศพนายชัยลุกขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับผู้กำกับ ก่อนหน้านั้นวันที่ผมเข้าไปเก็บศพอะครับศพนายชัยก็ลืมตาลุกขึ้นมานั่งแล้วครั้งหนึ่ง ทำเอาพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งเผ่นกันป่าราบเลยครับ ไม่มีใครกล้าเข้าไปเก็บศพเลยสักคน สุดท้ายเนี่ยก็ต้องทิ้งศพไว้ถึง2 วัน ผมก็ต้องนำเข้าไปครับคนอื่นถึงจะกล้าตามเข้าไป
เรื่องนั้นนะผมรู้แล้วเพราะคุณเป็นคนเขียนรายงานให้ผม แต่ที่ผมอยากทราบ ทำไมศพนายชัยถึงฟื้นขึ้นมาได้
ถ้าเป็นเรื่องนั้นเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ย ผมเข้าไปคุยกับหมอประเสริฐมาที่ห้องชันสูตรครับ หมอแกเองก็ไม่เชื่อเรื่องที่ศพนายชัยลุกขึ้นมานะครับแถมยังยืนยันด้วยนะครับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แต่ตอนนี้แกคงเชื่อแล้วล่ะ เจอกับตัวเองกับตาขนาดนั้น ผมว่าเคสของนายชัยนี่ น่าสนใจนะ เอาเป็นคดีตัวอย่างได้เลยตายแล้วฟื้น ผมอยากให้สารวัตรช่วยสืบดูให้หน่อย
อันนี้ผู้กำกับพูดเล่นหรือพูดจริงครับเนี่ย
จริงนะสิผมอยากรู้
ได้ครับ ผมจะลองสืบดูนะครับ
ได้เรื่องยังไงแล้วช่วยมารายงานผมด้วยนะ
ครับผม
อ้าวสารวัตร นี่ผมกับจ่าแป๊ะจะไปกินร้านน้องน้ำตาลครับสนใจไหม
ไปกินกันเลย พอดีพี่ไม่ค่อยมีอารมณ์ว่ะ
สารวัตรครับมีเรื่องอะไรครับ
ก็ผู้กำกับอะสิ สั่งให้ผมไปสืบเรื่องศพนายชัยอะ
สืบทำไมเหรอครับ
ก็ผู้กำกับแกอยากจะรู้ว่าศพนายชัยฟื้นขึ้นมาได้ยังไง
ผมฟันธงได้เลยนะครับไม่ต้องไปสืบแล้วครับศพนายชัยเนี่ยโดนปอบกินหรือไม่งั้นก็ผีดิบหรือไม่งั้นก็ซอมบี้โดนกินแน่นอนครับ
เหลวไหลตลอดเลยนะจ่า แล้วก็ผีดิบผีปอบซอมบี้อะไรเนี่ยมันมีจริงซะที่ไหนล่ะ
แต่สารวัตรครับ ขนาดหมอประเสริฐที่ว่าแน่เนี่ยเมื่อคืนยังเจอดีเลยนะครับ ผมว่าบางทีเราน่าจะปรับความคิดกันใหม่นะครับ มันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้นะครับไอ้เรื่องไสยศาสตร์พวกนี้
ก็จริงของโน้ตนะ
สารวัตรครับเดี๋ยวผมพาไปร้านน้องตาแล้วกันครับ เล่นคนละกึบสองกึบสมองจะได้แล่นครับ
ก็ดีเหมือนกันนะเอ้ยแต่จ่าบอกผมไม่ใช่หรอว่าร้านน้องตาลเนี่ยอาหารเขาไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
โธ่ก็น้องน้ำตาลให้พี่สาวมาช่วยที่ร้านครับไม่รู้ติดใจรสชาติเลยนักหนาชวนไปกินทุกวันเลย
ผู้กองเนี่ยรู้ทันตลอดเลย
ไป
ครับ
ใช้ได้แล้วมึง เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮียเข้าใจแกนะปายแต่เฮียจำเป็นต้องทำจริงๆ
ฉันเสียป๊ากับม้าไปแล้วก็ต้องมาเสียเฮียไปอีกเหรอ
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง